สวัสดีครับพบกันแล้วกับแลกันนิ วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับปืนกล๊อก43สวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตอนนี้ราคา 32,500 บาทเป็นราคาที่ไม่เคยถูกแบบนี้มาก่อนนะครับข้างในให้อะไรมามั่งนะครับครับมาชมกันเลยครับ นะครับมีคู่มือนะครับ ชุดทำความสะอาดนะครับ ลำกล้อง มีแมกกาซีนให้2อันนะครับอันนี้ผมไปได้เพิ่มเข้ามาเพื่อให้จับถนัดยิ่งขึ้นนะครับตัวช่วยโลดกระสุนนะครับ ในการตัวปืนนะครับ จับปืนทุกครั้งนะครับเราต้องเคลียร์ว่าปลอดภัยนะครับผมว่าไม่มีลูกนะครับ โอเคที่ปลอดภัยมาเลยตัวปืนกันนะครับปืนกล็อกจะผลิตกัน2ทีนะครับก็คือประเทศออสเตรียนะครับกับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ การผลิตสินส่วนทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับมีอยู่อย่างเดียวที่เห็นมีความแตกต่างนะครับก็คือศูนย์ล่างนะครับของ กระบอกนี้เป็นของออสเตรียนะครับศูนย์ล่างจะเป็นรูปตัว U นะครับส่วนของ USA จะเป็นจุด2จุดนะครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับปืนกล๊อก43นะครับจะมีขนาดกระสุน9 มม.นะครับสามารถบรรจุกระสุนได้ทั้งหมด6นัด นะครับ ลำกล้องยาว 3.41 นิ้วนะครับน้ำหนักตัวปืน460 กรัม น้ำหนักตัวปืนรวมกับ แมกกาซีนนะครับบรรจุ6นัดนะครับ น้ำหนักตัวนี้จะเท่ากับ585 กรัมนะครับ บางคนสงสัยนะครับถึงความปลอดภัยของปืนกล็อกนะครับว่าถ้าล้นแล้วเนี่ยปืนกล็อกนี้มันมีโถไหมนะครับและจากภายนอกนะครับเราเหมือนกับไม่มี safety นะครับแต่จริงๆแล้วปืนกล็อกนั้นมันมี safety ความปลอดภัยนะครับเรียกว่า safe action มีทั้งหมดอยู่3จุดนะครับ1ที่ไกปืนนะครับจุดที่2จะเป็น small lock เข้มแทงชนวนนะครับส่วนที่3จะเป็นส่วนท้ายของเข้มแทงชนวนนะครับ ระบบ safe action ของกล็อกจะทำให้ปืนปลอดภัยเราต้องเหนี่ยวไกอย่างเดียวครับปืนถึงจะทำงานได้ครับต่อไปเป็นชิ้นส่วนเบื้องต้นนะครับของปืนกล๊อก43นะครับเรามาทอดกัน ส่วนนี้เรียกว่าโครงปืนนะครับ ส่วนนี้เรียกว่าสไลด์ ส่วนนี้เรียกลำกล้องปืน ส่วนนี้เรียกไกลอด เรามาประกอบกลับคืนนะครับ ปืน Glock 43 เป็นปืนที่เหมาะกับการพกซ่อนนะครับไม่ให้ใครรู้แต่ในการที่เราจะพกปืนนะครับไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะนะครับเราต้องมีใบอนุญาตให้พกพาอาวุธปืนนั้น นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ